โอเค
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้แก่งหางแมวจันทบุรีครับเดี๋ยวไลฟ์สดกันนิดนึง เฟซบุ๊กปะเฟซบุ๊กนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ทุกท่านเห็นตรงนี้เป็นหมอนทองถุงเบอร์โตครับเบอร์20นะครับ ชัดๆเลยนะครับวันนี้ก็คือวันที่4เดือน12นะครับวันพฤหัสนะครับปี68นะครับ 10:30 น.ที่ผมไลฟ์สดนะ เดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นนี้ครับ ปกติต้นละ 2,500 บาทสำหรับรุ่นตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นคือซื้อไม่ถึง100ต้นคิด 1,000 บาท ซื้อไม่ถึง100ต้นคิด 1,000 บาทซื้อ100ต้นขึ้นไป สำหรับช่วงนี้นะครับโปรส่งท้ายปีโปรรับวันพ่อส่งท้ายปีผมให้เพียงต้นละ500บาท แบบนี้ครับ ต้นละ500บาท เพื่อสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับสามารถมาซื้อได้เลยนะครับพาเดินดูนะต้นละ500บาทนะครับ มีคนดูมั่งยัง เดินดูนิดหนึ่งครับ ต้นละ500บาท ก็ ทุกท่านเห็นผมเนาะผมก็สูงประมาณเกือบ190เซนแล้วนะครับ ต้นไม้ก็สูงกว่าผมเป็นประจักษ์นะเป็นประจักษ์ชัดเจนนะครับ ซื้อ100ต้นก็ต้นละ500สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สามารถนำปลูกได้ครับดูโคนนะโคนนะ โคนใหญ่มากนะครับ โคนใหญ่มากนะดูมือ เห็นไหม นะครับรากสมบูรณ์นะครับไม่ต้องไปตัดรากอะไรดูใบนะครับใบสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ใบหนานะครับดูนะใบก็จะหนาๆอย่างนี้นะครับสามารถออกแดดได้เลย นะครับใบหนานะดูนี่เลย โตต่อเนื่องนะครับโตต่อเนื่อง สินค้ามีรองรังอยู่นะครับพาเดินดูนิดนึง ซื้อ100ต้นนะครับ100ต้นขึ้นไป เหลือต้นละ500สำหรับรุ่นนี้ ดู location การเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงในปะรำที่ปลอดโปร่ง แล้วก็ยกสูงขึ้นไปนะครับต้นไม้ไม่ได้มีเบียดสลังบดสลันอะไรนะครับแล้วก็ อากาศปลอดโปร่งนะครับเพราะฉะนั้นการโตต่อเนื่องเป็นเรื่องที่ต้นไม้อันนี้เป็นชินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเดี๋ยวเอาไปออกที่ ออกปลูกเองนะครับกลางแจ้งเนี่ยก็สามารถที่จะโตได้เลยโตต่อเนื่องได้เลยนะครับเพราะว่าเขาชินอยู่แล้วแล้วก็เลี้ยงแสงจัดอยู่แล้วครับเนี่ยเลี้ยงแสงจัดอยู่แล้วโต100ต้นขึ้นไปเหลือต้นละ500พวกนี้ใช้บริการรถเช่าได้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ก็เช่ารถไปผมมีรถร่วมหลายหลายหลายคันนะครับ จะใช้รถไซส์ไหนก็ได้ครับผมมีบริการรถร่วมอยู่ก็คือคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับ แต่ถ้าซื้อไม่ถึง100ต้นก็ใช้รถร่วมได้นะ แต่ก็ตกต้นละ 1,000 บาทจากปกติต้นละ 2,500 นะครับ 2,000 ถึง 2,500 บาทนะครับ ก็เหลือต้นละ 1,000 สำหรับคนซื้อไม่ถึง100ก็ยังก็คุ้มอยู่ดีแต่ถ้าใครซื้อ100ต้นขึ้นไปคุ้มอีกเพราะว่าผมคิดว่าผมอยากจะจัดโปรให้ในช่วงที่ก่อนถึงวันพ่อจนถึงสิ้นปีนี้นะครับเป็นการขอบคุณลูกค้านะครับแล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะครับแบบนี้นะ มาครับมาใกล้ๆครับมาเรื่อยๆนะครับ ดู พุ่มแน่นมากครับ พุ่มแน่นมากนะครับแล้วก็ นำปลูกได้เลยนะครับมีคนดูเยอะไหมตอนนี้ มาลองดูเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนะ นี่เลย 100 ต้น100 ต้นเหลือต้นละ500ถุงเบอร์20นะครับบบรากสมบูรณ์ ไม่ต้องแต่งรากไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับพวกนี้แต่งหมดแล้วนะครับมีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ออกแดดได้เลยนะครับไม่ต้องไปอนุบาลเพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่เคยปลูกนะครับหรืออยากจะมาดูหรือจะซื้อมาเจอผมได้นะครับโทรหาผมที่ 0899392635 0899392635 นะครับผมชื่อคิมครับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับก็ คุยกันได้นะครับหรือว่าอยากปรึกษาอะไรปรึกได้ครับเพราะว่าผมมีคู่ค้าแล้วก็เพื่อนสมาชิกมาโทรมาทุกวันเลยครับทุกวันเลยแล้วก็สั่งซื้อหรือปรึกษากันทุกวันนะครับ นี่นะครับสวยๆนะมาครับเดินดูครับ มีเยอะอยู่ครับมีเยอะอยู่นะครับ ซื้อ100 ต้นก็ตกต้นละ500ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับตกต้นละ500ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ โอ้สวยนะครับ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆครับมันของมีเยอะครับ ของมีเยอะอยู่ นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ100 ต้น500 บาทค่ารถเช่าคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับก็ แล้วแต่ใกล้แต่ไกลนะครับแต่ก็ยังต่อให้ค่ารถ สูงขึ้นมานิดนึงสำหรับคนที่อยู่ไกลผมยังไงก็คุ้มครับกับราคาไม้เพียง500 บาทเมื่อซื้อ100 ต้นขึ้นไป ถ้า 200-300 ต้นผมมีรถหลายหลายหลายรุ่นนะครับจะเป็นรถ6 ล้อรถ12 ล้อมีหมดนะครับหรือว่า100 ต้นนี้ก็ไปรถแค่รถรั้วนะครับรถรั้วรถแซงก็ไปได้แล้วนะครับ ครับสวย นี่ครับสวยเลยสวยเลยนี่แตกยอดดีครับแตกยอดดีเดี๋ยวนะ รุ่นนี้ก็ไปปลูกเขาประมาณไม่ประมาณ2 ปีปลายๆเขาเอาแล้วนะครับแต่จริงๆถ้ารุ่นนี้ผมปลูกลงดินก็3 ปีนะครับ2 ถึง 3 ปีผมก็จะเริ่มเอาลูกแล้วนะครับเพราะจริงๆพวกนี้จะเป็นรุ่นที่ทางลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ก็จะนิยมไปปลูกอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราซื้อเวลานะครับพวกนี้จะเป็นรุ่นที่ผมเอาไปปลูกเองนะครับแต่จริงๆถ้าติดตามดูจริงๆผมก็จะรุ่นนี้ไปปลูกเยอะนะครับ เพราะซื้อเวลาเยอะครับนี่ดู นี่ครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุ้มค่าคุ้มราคา นี่ คืนไป สามารถยกต้นได้แล้วนะครับรากเขาแน่นเต็มที่แล้วครับรากเต็มที่แล้ว สนใจอีกครั้งนะครับ 0899392635 อันนี้ โปรโมชั่นนะครับ100 ต้นเพียง500 บาทคุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลายรุ่นครับ มาดูเข่งฝั่งนี้บ้างนะครับ เข่งฝั่งนี้ ใครมาเอาผมให้ต้นละพัน เพราะเป็นไม้เข่งนะครับเป็นไม้เข่ง ไม้100 ต้นก็เอาต้นละพันครับ เดี๋ยวเราสื่อสารแบบนี้น้องพูดไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นไม้เข่งค่ะ เป็นหมอนทองกิ่งทรงกิ่งกระโดงนะคะ อันนี้นะ พี่เจ้าของหรือว่าพี่คิมนะคะ ให้ราคาพิเศษอยู่ที่เข่งละ 1,000 บาท เข่งละ 1,000 บาท เป็นทรงนี้เลย ความสูง โอ้ ความสูงเกิน1.50 เมตรขึ้นนะคะ เกิน1.50 เมตรขึ้นนะ นี่สูงมาก สวยด้วย ใครที่อยากได้สำหรับไม้เข่งนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นต้อนรับ วันพ่อแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ให้กับเพื่อนสมาชิกค่ะ สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ 0899392635 หรือว่าเพื่อนๆนะคะ มีแผนที่จะมาเที่ยวแถวจันทบุรี ก็สามารถมาเลือกชมเองที่หน้าสวนได้ค่ะ สวนตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีค่ะ อันนี้เป็นไม้เข่งนะคะ นี่สูงๆสวยๆแบบนี้เลยกำลังแตกยอดเลยนะคะ โปรโมชั่นถึงสิ้นปีนี้นะคะ เข่งละ 1,000 บาท
ซื้อ100 เข่ง มาเลยครับมาซื้อได้เลยนะครับนี่เดินดูถ้าเข่งจะสวยครับ เข่งก็จะมี จริงๆเนี่ยมันจะมีเข่งละ 1,500 2,000 นะครับแล้วก็มีเข่งละ 1,000 แต่ถ้าซื้อในช่วงนี้กับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้เข่งละ 1,000 นะครับ ก็ ซื้อ เอางี้ถ้าเป็นเข่งเนี่ยถ้าใครซื้อกับผมสัก50 เข่งเนี่ยผมให้เข่งละ 1,000 เลยนะครับเข่งละ 1,000 เลยขอขายจำนวนนิดนึงนะครับก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับสวยอยู่แล้ว ดูแบบนี้นะครับดู สวยๆครับ แล้วก็ตัวนั้นที่ผมบอกก็คือไม้ตัวเข่งกับตัวที่ตุกถุงเบอร์20นะครับถุงเบอร์20เนี่ยจะเป็นไม้รุ่นพี่นะครับแล้วก็สูงกว่า หันไปดูกลับไปดูอันนี้ไม้รุ่นพี่นะครับมาดู เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไม้รุ่นที่เตรียมที่จะลงเข่งด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกจะซื้อกับผมในช่วงวันพ่อถึง ตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะครับตั้งแต่วันพ่อจนถึงสิ้นปีเนี่ยครับถ้ายังอยู่นะครับคุณสนใจ100 ต้นขึ้นไปคุณเอาไปเพียงต้นละ500 บาทนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณสนใจคุณอาจต้องด่วนนะเพราะว่าคลิปนี้เป็นสาธารณะครับทุกท่านก็จะเข้ามาติดต่อเยอะนะครับแต่ถ้าอยากใช้ไม่ถึง100ใช้ไม่ถึง100เหลือต้นละพันต้นละพันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆผมขายอยู่ 2,500 นะครับ 2,000 ถึง 2,500 ในรุ่นนี้นะครับเพราะเป็นไม้ที่อายุการปลูกได้แล้วแล้วก็การปลูกอีกไม่กี่ปีก็จะเอาลูกแล้วนะเดี๋ยวให้ดูการลงเข่ง คุณเห็นไม้รุ่นนี้นะ อ่ะผมว่าลงเข่งให้ดูนะครับผมก็ลงเข่งไว้ เนี่ยครับ ผมสังเกตว่าเมื่อลงเข่งมันก็จะ อันนี้ไม้ถุงเนาะ ถ้าผมเปลี่ยนลงเข่งผมจะอย่างนี้ลงเข่งปุ๊บเนี่ยผมก็จะเลี้ยงก็จะโตขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เอาเวลา ขายจริงๆตอนที่ฟอร์มเต็มๆก็ประมาณ 4-5 พันละนะครับแต่นี้ผมเลี้ยงอยู่นะครับแต่ถ้าคุณซื้อกับผมอย่างนี้สังเกตไหม ว่า มันต่างกันที่ระบบรากเองนะแต่อันนี้ก็ถุงใหญ่มากๆถ้าเป็นถุงก็ถือว่าใหญ่มากๆนะครับแต่นี่คือเข่งนะ พุ่มก็จะไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อนสมาชิกเอาไปปลูกรุ่นนี้ไปลงดินมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะเป็นพุ่มกระจายเพราะว่า ดินมันเป็นที่เยอะกว่าเข่งอยู่แล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ลองดูนะครับ100ถุง โอ้100ถุง ขึ้นไป ต้นละ500ดูนะครับ มาดูกันไกลๆกว้างๆหน่อย เนี่ยครับ เนี่ยดูเด็ ถ้าไม่ถึง100ก็ต้นละพันก็ถือว่าถูกแล้วนะครับ แต่ถ้าซื้อ100ต้นขึ้นไปก็ลดตกต้น500เป็นโปรโมชั่นที่ผมจัดให้นะ ไม้ดีนะครับไม้ดีไม้สวยนะครับ แล้วก็ไม้แข็งแกร่งแข็งแรงใบหนาแตกยอดดี แตกยอดดีเป็นปกตินะครับไม้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แค่อยากจะ คืนกำไรให้ลูกค้าที่คิดว่าจะปลูกช่วงนี้นะครับเราเป็นลูกค้าที่ติดตามเรานะครับ สนใจโทรหาผมอีกครั้งครับที่ 089 939 2635 089 939 2635 ผมชื่อคิมครับสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้ เป็นแอดมินเพจที่ทุกท่านดูที่ว่าจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียน มาตลอดนะครับมาตลอดนะ ก็ลองดูนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาโปรโมชั่นนี้จัดให้แล้ว ถือว่าถูกแล้วล่ะถือว่าถูกแล้วผมว่าถูกมากเลยแหละนะครับเพราะว่าผมคืนทุนให้กับคืนกำไรให้กับเพื่อนสมาชิกนะ แล้วเจอกันครับเดี๋ยวโทรมาครับสวัสดีครับ